พี่ตำรวจขึ้นบนสะพานลอยเลยครับมาส่องกล้องเตรียมถ่ายรถบรรทุกผิดกฎหมายอยู่บนสะพานลอยเนี่ยโอ้ยมันร้อนเหลือเกิน
โอ้โห ร้อนเว้ย
เหงื่อเข้าตาเลยโอ้โห
เฮ้ย
อ้าวโอ้โหโอ้โหฉลาดเออเอาผ้าคลุมซะก็ไม่ร้อนเยี่ยมเลยครับ
เฮ้ย
อะไรยาย
ไอ้พวกโรคจิตแน่ๆเลยไอ้พวกโรคจิตแน่ๆเลยมันจะต้องเอากล้องมาแอบส่องผู้หญิง
เฮ้ยเดี๋ยวยายไม่ใช่ตำรวจโรคจิตจะไปส่องอะไรตรงนั้นเราจะส่องกระหม่อมผู้หญิงหรือไงโอ้ยยาย
ไม่ได้เว้ยต้องไปแจ้งตำรวจจับมัน
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องก็เขาเนี่ยแหละตำรวจคิดสักนิดไหมว่าตรงนั้นเนี่ยจะส่องอะไรได้ก็มีแต่หมากับแมวล่ะครับที่แก้ผ้าโอ้ เอาเอามาแล้วด้วยเอา
นี่ยายเหรอครับที่แจ้งว่ามีพวกโรคจิตแอบถ้ามองอะ
ใช่
ไหนอะ
โน่นยังไง
นี่ไง
จัดการเลย
เฮ้ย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 ยายโหนำไปเลยเฮ้ยลากไม้ไปด้วยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหพอมี
เอา ยายยายยายเดี๋ยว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 ยาย
backup ปุ๊บกองหนุนมาเอาเลยเว้ย
เอ๊ะทำไมมันมืดจังวะ
เฮ้ยเดี๋ยวจะมืดกว่านี้อีกมัวแต่ส่องลุ้นอยู่ได้ไม้มาแล้ว
เฮ้ย
นั่นไงเต็มเต็มเลยโอ้โหตีล่วงเลยด้วย
ยายยายยายทำอะไรเนี่ย
ไปไอ้พวกโรคจิตยังไง
โอ้ยดูสิเนี่ย
ฮะ
ชัดไหม
ข้าตีตำรวจได้แล้วไม่อยู่แล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวยายยายเดี๋ยวยาย เอายาย
ไปแล้วโอ้โหใหญ่ใจเร็วด่วนตีไปเปล่าโอ้ยหลับเลยยาวงานเนี้ย